ครับ ค่ำคืนนี้ มาส่องกบมาดูกบ มาเยี่ยมฟาร์มกบของพี่ฮวดนะครับ ครับ เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆฟาร์มให้ดู ครับ นี่คือรอบๆฟาร์ม ครับ ทำนาปลูกข้าวกขสิบห้าแล้วก็เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกุ้งฝอย อ่ะเดี๋ยวจะรีวิวฟาร์มให้ดูนะครับ จะเปิดไฟให้ ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อบ่อปลาแล้วครับบ่อปลาแล้วก็บ่อบ่อ คัดพ่อแม่พันธุ์ ครับตรงนี้เป็นคัดพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็มันเป็นบ่ออนุบาลกบเล็กนะครับ แล้วก็บ่อนี้ก็เป็นบ่อคัด พ่อแม่พันธุ์ไว้ทำพันธุ์ปีหน้า ครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นบ่อพักเลี้ยงรอขาย แล้วก็ปลาดุก ปลานิล แล้วก็กุ้งฝอย ครับ บรรยากาศค่ำคืน ครับ คนใดสนใจเดี๋ยวผมจะแปะสถานที่ให้นะครับมาซื้อกบได้ อันนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ ตัวนั้นตัวแม่ มันเริ่มเจนออกมาเรื่อยๆ
พ่อพันธุ์กบ
ตัวแม่
อันนี้เป็นบ่อตัวเมีย โอ้สวยใหญ่ ยามว่างๆมาดูพันธุ์กบ อันนี้เป็นบ่อตัวเมียนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อตัวเมียเหมือนกันนะครับ โอ้ตัวใหญ่น่าดูเลย กบมาร้องอบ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  ตัวนี้เป็นบ่ออนุบาล นะครับ ได้ลูกกบมาก็มาอนุบาลตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นบ่อที่คัดแม่พันธุ์ไว้นะครับ จะไว้เป็นกบกบปีนี้นะครับจะทำแม่พันธุ์ปีหน้า ครับตัวนี้เป็นบ่อที่อนุบาลลูกมาแล้วก็มันเป็นบ่อรอพักขายเลี้ยงขายนะครับตัวนี้ ครับดูบริเวณโดยรอบอีกรอบนึงนะครับ บรรยากาศประมาณสองทุ่ม ได้ยินเสียงกบเสียงเขียด ท้องก็ถือว่านอนนอนหน้า ครับ หน้าฟาร์มแล้วหลังฟาร์มครับบรรยากาศโดยรวมของกลางคืนนะครับ คืนนี้เฮาก็จัดเบาๆครับกุ้งเต้นครับต้มเป็ดปลาไหล ครับในยามค่ำคืน อยู่ที่ฟาร์มกบ ลูกอีสานฟาร์มผู้ใดสนใจก็ค่อยติดตามมานะครับ